สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานรอบค่ำกับ Suzuki Swift คันนี้นะครับผม ไฟเดิมลูกค้าเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับผมแต่ไม่สว่างนะครับ ลูกค้าได้มาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผม ลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนเป็น projector Bi-VOX 9.1 Bule Lens นะครับ ตัวนี้มาพร้อม ballast 45 วัตต์นะครับผมพร้อมด้วยเป็น daylight 2 step นะครับ เดี๋ยวมาดูแสงกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไฟ on ครับ daylight นะครับ2 step ไฟหรี่ครับ พอเปิดไฟหรี่นะครับ วงแหวนจะติดนะครับผมพร้อมด้วย daylight จะ dim แสงลงนะครับ โลโก้9.1 นะครับผมไฟต่ำครับ โลโก้ชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับ นี่เป็นถนนจริงนะครับผม ถนนจริงนะครับ ถนนดำที่ไม่มีเส้นนะครับผมไฟสูงครับ ชัดเจนครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ฟิล์มของลูกค้าค่อนข้างมืดนะครับผมฟิล์ม60ไหมครับ โอเคปิดไฟครับ เปิดไฟครับ โอ้โห ความสว่างในตัวรถนอกตัวรถ ไม่ต่างกันนะครับ ไฟสูงครับ ชัดเจนนะครับผมสนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon นะครับผมทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ